นะครับเราจะปิดลงทะเบียนในอีก1 นาทีหลังจาก1 นาทีนี้ลงไม่ได้แล้วนะครับ จะได้เริ่มกันเร็วๆนะครับ ลงมาแล้วครับ สเกลครับเจอกับฟินิกวิงครับผมรอบชิงเอ้าน้อง เป็นน้องโอ้โหน้องฮาเล่ครับยกล้อครับออกไปเลย ยกล้อออกไป ลงสนามมาแล้วครับ ชุดแบบนิ่มๆครับหน่อย Aero Pegasus แต่ Aero Pegasus เหมือนจะคว่ำไปก่อนนะ Aero Pegasus เจอ Sharkscale นะฮะ Aero Pegasus อ้าว Aero กระโดด Aero หยุด spin ไป ได้เป็นฝั่งนะครับ